ไงทางตันสุดทางแล้วไปไง
ผมไม่เข้าใจฮะ
เออหลังค่อมหลังงอจะกลับตัวยังไง
ทำไมเราต้องอยากนอนพร้อมกันด้วยฮะ
ก็ว่างั้นน่ะ
นี่นอนกูนะมี่
นู่น เออศาลพระภูมิพระแพรมาไปลงกันมั่ง ล้างหมดละศาลน่ะ
งั้นเสียสละน้องก็ได้มี่
ทำไมกะ
ให้เสียสละน้อง
โอ้โหมันเต็มตื่นแล้วเซ่
ยังไม่รู้ทันนี่
มันเต็มตื่นเต็มตาแล้วเซ่ เอาฟันปลอมไปด้วยอ้าวยัง
นั่งเฉยๆ เอ้าพี่นุ้งทำไมไม่เสียสละผมฮะ ไหนบอกว่าเสียสละผมไหม
แต่งตัวให้เสร็จก่อนนะนิ้นปาดขี้ฟันไปใส่หัวเขาอยู่น่ะ
นี่
อืมมันขยันแต่งตัวกันจังเลยวะ มาแต่งให้แม่บ้างได้ไหมเนี่ย
ได้ฮะไม่จะเอาส่งอะไรฮะเดี๋ยวผม
ส่งยังแบด
เลียปากเลียปากเธอ
ส่งยังแบดแซดยังเบย
เกาไว้ด้วยฮะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมฮะ
ยังไม่คันขนาดนั้น
และ
อะไรเห็บไรหมัดอะไรยังไม่ได้เข้าหูขนาดนั้น
ทำได้ไหมไม่ทำได้ไงแม่
โอ้ทำเองว่าดูแล้วไม่เอากลัวกลัวกลัวน้ำลาย
ทำไมฮะ คุณน้ำลายทำไมฮะน้ำลายผมจะอักฮะ
พิษสุนัขบ้าแมวน้ำลายพิษสุนัขบ้า โอ้โหนี่เป็นทางผ่านเลยเนาะ มึงเห็นหัวผู้หลักผู้ใหญ่มั้งไหมแน่นี้
มันแค่เหมือนนั่นเลยว่ะ
เออ สมควรแล้ว